สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาเที่ยววังเวียงนะครับผม โดยเรามากับไกด์ของเรานะครับ พี่โบนะครับผม เราก็จะขึ้นบนทางด่วนนะครับ แล้วก็นี่คือทีมงานเรานะครับ เรามากันสามคนครับวันนี้ นี่นะครับผม เราสามารถดื่มเบียร์ได้ด้วยนะครับ แต่คนขับห้ามดื่มนะครับผม เพราะว่าที่เมืองลาวไม่จำกัดเวลาขายเหมือนเมืองไทยนะครับ เราขึ้นทางด่วนมานะครับผม ทางด่วนนี้ก็จะมีทางที่ลอดอุโมงค์นะครับผม ลอดภูเขานะครับผม ก็ลอดในอุโมงค์นี้นะครับผม ต้องบอกก่อนเลยนะครับผม ไม่มีไฟนะครับผม ต้องเปิดไฟหน้ารถเอานะครับผม มืดมากเลยนะครับผม อุโมงค์นี้ พอเราลอดอุโมงค์มาสักพัก เราก็จะทะลุเข้าสู่เขตเมืองวังเวียงแล้วนะครับผม ก็ขึ้นทางด่วนมานะครับผม ก็จะใช้เวลาประมาณสัก 2 ชั่วโมงนะครับผม ก็จะถึงตัววังเวียงแล้วครับผม สะดวกสบายมากครับผม การเดินทางจากเวียงจันทน์มาที่วังเวียงนะครับผม วันนี้เป็นวันที่เรามานะครับผม ก็ฝนตกปรอยๆ ครับผม อากาศดีมากเลยครับผม พอฝนตกก็จะทำให้ฟ้าครึ้ม มีเมฆหมอกนะครับผม สลับกับภูเขานะครับผม บรรยากาศสวยมากเลยครับผม อันนี้เราก็มาถึงวังเวียงกันแล้วครับผม อันนี้เราก็จะไปพักกันที่อ่างสวรรค์รีสอร์ทนะครับผม เราก็จะเดินทางเข้าที่อ่างสวรรค์รีสอร์ท เดี๋ยวรับชมกันในคลิปต่อไปนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ